เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขอเชิญร่วมโครงการเทศบาลพบประชาชนประจำปีงบประมาณ 2567 พบการบริการด้านต่างๆ ของเทศบาลเมืองลพบุรี เคลื่อนที่ไปหาประชาชนถึงที่ พบการตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้น การตรวจสุขภาพในช่องปาก การบริการตัดผมสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี การให้ความรู้อบรมอาชีพระยะสั้น การแสดงนิทรรศการผลงานนักเรียนสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี การแสดงบนเวทีของนักเรียน การจับฉลากรับเครื่องอุปโภคบริโภคในราคาถูก เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายประชาชน พร้อมการบริการอาหารเครื่องดื่มฟรี กำหนดจัดขึ้นดังนี้ ครั้งที่ 1 วันที่ 20 พฤษภาคม 2567 ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี ครั้งที่ 2 วันที่ 27 พฤษภาคม 2567 ณ สวนราชานุสรณ์ ครั้งที่ 3 วันที่ 31 พฤษภาคม 2567 ณ สวนสุขภาพสระแก้ว ครั้งที่ 4 วันที่ 4 มิถุนายน 2567 ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี งานนี้พลาดไม่ได้
นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีสั่งการให้เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ออกซ่อมแซมระบบไฟฟ้าสาธารณะ ไฟฟ้าส่องถนนตามชุมชนต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ให้ใช้การได้อยู่เสมอ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนในยามค่ำคืน และเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนค่ะ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ออกซ่อมแซมระบบไฟฟ้าสาธารณะ ไฟฟ้าส่องถนน ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ให้ใช้การได้อยู่เสมอ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนในยามค่ำคืน ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ที่ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ออกสำรวจ ตรวจสอบ ซ่อมแซมไฟฟ้าสาธารณะ ไฟฟ้าส่องถนน ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ให้สามารถใช้การได้อยู่เสมอ โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงต่างๆ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนในยามค่ำคืน และเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และเพื่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนนและพื้นที่สาธารณะภายในชุมชน มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ อีกทั้งให้เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี วางแผนดำเนินการติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่าง พื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆ ทั้งถนน ตรอก ซอย พื้นที่สาธารณะ ให้มีแสงสว่างเพียงพอ ติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรี และประชาชนที่สัญจรไปมา มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และได้รับความสะดวกในการเดินทางสัญจร ลดความเสี่ยงปัญหาอาชญากรรม ซึ่งการให้บริการไฟฟ้าแสงสว่างสาธารณะแก่ประชาชน ถือเป็นภารกิจหน้าที่สำคัญประการหนึ่งของเทศบาลเมืองลพบุรี หากพบเห็นระบบไฟฟ้าสาธารณะเสียหาย หรือชำรุด สามารถส่งคำร้องมาที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี โดยเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี จะเข้าไปตรวจเช็คและบำรุงซ่อมแซมต่อไปค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ